กระดูกแขนท่อนล่างนะครับกับข้อมือตรงนี้นะครับจะเป็นเอ็นที่อยู่ระหว่างตรงนี้กลับมาตรงนี้นะครับจับลงไปที่บริเวณข้อมือแบบนี้ นะครับนิ้วโป้งเราฟิกด้านหลังแบบนี้นะครับจากนั้นเราค่อยๆย่ำ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็พัก สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับสำหรับรายการกายภาพน่ารู้กับอนุชานะครับเนาะ ช่วงนี้เราจะมาเป็น short cut หรือว่า short clip นะครับเนาะเพื่อ เอามาฝากกันอีกรอบนึงนะครับอาจจะเคยไลฟ์เป็นรายละเอียดเป็นเนื้อเรื่องมาแล้วนะครับวันนี้เราก็จะมาเป็นสรุปย่อๆคร่าวๆให้ฟังนะครับเพื่อนำไปใช้ได้ เลยนะครับเพราะว่าเราจะสรุปมา ให้ฟังนะครับเนาะวันนี้เราจะอยู่ในเรื่องของการ คลายกล้ามเนื้อแล้วก็การดูแล โดยเฉพาะเวลาที่ท่านมีอาการปวดข้อมือนะครับเนาะปวดข้อมือมีได้หลายตำแหน่งเลยนะครับมีตั้งแต่ปวดบริเวณหลังโคนนิ้วโป้งบริเวณข้อมือด้านนอกนะครับหรือว่าด้านใน นะครับผมด้านในด้านนอกนะครับเรารวมไปถึง เวลาที่เรายกของหนักๆหรือว่าเวลาที่เราวาง ลงน้ำหนักที่แขน ไม่สามารถลงน้ำหนักได้แล้วเจ็บมีอาการเจ็บแป๊บเข้าไปที่กลางข้อมือหรือว่าตรงฝ่ามือนะครับเนาะรวมไปถึงอย่างอื่นเช่นอาการนิ้วล็อกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเนาะวันนี้เราจะมาคร่าวๆเพื่ออาการคลายกล้ามเนื้อนะครับของข้อมือแล้วก็เป็นการดูแลตัวเองเบื้องต้นนะครับสำหรับท่านที่มีอาการปวดบริเวณข้อมือหรือว่า นิ้วนะครับเนาะอันแรกเลยนะครับเนาะวิธีการแรกคือสังเกตก่อนเลยคือปวดจากอะไรนะครับ โรคส่วนใหญ่ที่เจอในคนที่ท่านที่มีอาการปวดบริเวณข้อมือคือบริเวณ ข้อมือด้านนอกก็ขออภัยครับด้านในนะครับเนาะหรือว่าเขาเรียกว่า De quervain's นะครับก็คือจะมีอาการเจ็บอยู่บริเวณ เอ็นระหว่างกระดูก แขนท่อนล่างนะครับกับข้อมือตรงนี้นะครับจะเป็นเอ็นที่อยู่ระหว่างตรงนี้กลับมาตรงนี้นะครับเนาะท่านส่วนใหญ่ก็จะมีอาการเจ็บเวลาที่เรากระดกข้อมือลงนะครับวิธีการเช็คนะครับวิธีการคือใช้นิ้วโป้งนะครับวาง แบบนี้นะครับแล้วเราก็กำรวมๆ จากนั้นเราก็ค่อยๆกระดกข้อมือลงนะครับแต่ถ้าไหนที่แค่แตะแล้วเจ็บก็ไม่ต้องเทสท่านี้ก็ได้นะครับหรือว่าแค่ขยับแบบนี้แล้วเจ็บก็ไม่ต้องไปเทสท่านี้นะครับเพราะว่าท่านี้เป็นการตรวจคือการกระตุ้นให้มีอาการเจ็บบริเวณที่สงสัยว่ามีอาการบาดเจ็บนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารู้สึกว่ามันเจ็บตรงนี้อยู่แล้วหรือว่าอาการมันชัดอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องเทสแบบนี้ก็ได้นะครับก็คือให้ดำเนินการรักษาแล้วก็ดูแลตัวเองได้เลยนะครับแต่กรณีที่แบบมันปวดคลุมเครือกดตรงนี้ก็ไม่ค่อยเจ็บแต่อยากรู้ว่ามันเจ็บตรงนี้จริงๆไหมก็ลองใช้วิธีการกำมือเข้าแล้วก็อย่างนี้นะครับกดลงตรงๆถ้ากดลงปุ๊บแล้วมีอาการเจ็บแปลบขึ้นมาตำแหน่งนี้นะครับแสดงว่ามีภาวะเรื่องของเอ็นข้อมือตรงนี้มันอักเสบนั่นเองนะครับเนาะ ทีนี้วิธีการดูแลเบื้องต้นอย่างที่บอกไปนะครับเมื่อเจอว่ามีอาการปวดนะครับหรือว่ามีการที่เราขยับหรือว่าแค่มีอาการบวมบางท่านมีอาการบวมขึ้นมาด้วยนะครับหรือว่าบางท่าน เวลาไปใช้งานหนักๆเยอะๆถึงจะมีอาการอะไรพวกนี้นะครับเนาะวิธีการแรกเลยก็คือให้หลีกเลี่ยงการยกของหนักๆนะครับของหนักๆคือเกิน5กิโล3กิโล5กิโลขึ้นไป อย่ายกนะครับเนาะให้เลี่ยงช่วงนั้นไปก่อนก็คือเช่นการหิ้วของ นะครับเนาะมันจะโยงกับอาการปวดข้อศอกในสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะครับเนาะมันจะอยู่เป็นกล้ามเนื้อมัดเดียวกันนะครับเนาะกล้ามเนื้อเกาะนี่แล้วยาวมาเกาะที่ข้อมือทำฟังก์ชันแบบนี้ แบบนี้ นะครับเนาะจะเป็นกล้ามเนื้อมัดเดียวกันกับตรงบริเวณข้อศอกที่มีการบาดเจ็บนะครับเนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็เป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กที่อยู่บริเวณข้อมือนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับท่าแรกนะครับวิธีการคือเราจะคลายกล้ามเนื้อที่เป็นอุ้งมือตรงนี้ใหญ่ที่สุดในข้อมือนะครับเราจะยืดกล้ามเนื้อมัดนี้นะครับเนาะตรงนี้ก่อนเลยอันแรกเลยคือกางนิ้วออกแบบนี้นะครับเหยียดแบบนี้ก็ได้หรือจะอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ใช้มืออีกข้างนึงนะครับจับลงไปที่บริเวณข้อมือแบบนี้ นะครับนิ้วโป้งเราฟิกด้านหลังแบบนี้นะครับจากนั้นเราค่อยๆดึงมาด้านหลังดันมาด้านหลังแบบนี้ นะครับดึงออกนิดนึงแล้วก็ดัน จะรู้สึกตึงตรงนี้ นะครับแต่แบบนี้ก็ได้แล้วก็กดแต่ว่าอย่าดันแรงเกินไปนะครับเอาแค่เริ่มรู้สึกว่าตึงถ้าไม่ตึงแสดงว่ามันไม่มีอาการเกร็งหรือว่าไม่มีอาการปวดอยู่แล้วแต่แรกนะครับแต่ว่าในกรณีที่เราใช้มือเยอะๆจับของทั้งวันเลยเขียนงานทั้งวันนะครับกล้ามเนื้อมันนี้เขาจะตึงก่อนแล้วก็จะมีอาการปวดมาบริเวณข้อมืออยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันแรกที่เราจะคลายคือกล้ามเนื้ออุ้งมือตรงมัดแรกตรงนี้นะครับเนาะวิธีการคือกางนิ้วออกแบบนี้นะครับจากนั้นใช้มืออีกข้างนึงจับนิ้วโป้งเลยครับจับแบบนี้เลย แล้วก็ค่อยๆดึงคือดึงมาแนวนี้นิดนึงนะครับแล้วก็กางออกเพิ่มขึ้นแบบนี้นะครับวิธีการคือจับแบบนี้แล้วก็ดึง อย่างนี้นะครับก็คือดึงมาปุ๊บแล้วก็กดลงนิดนึง นิ้วอันนี้เราตรงไว้อย่างนี้เลยนะครับให้มันตึงแล้วก็นับ1ถึง10นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเราก็ค่อยๆวางนะครับทำซ้ำประมาณ 2-3 รอบหรือว่าจนกว่าจะรู้สึกว่า ประมาณรอบที่2ที่3จะเริ่มรู้สึกว่าไม่ค่อยตึงแล้วนะครับเพราะว่าเป็นกล้ามเนื้อมันเล็กยืดง่ายนะครับเนาะโอเคนะครับ แบบนี้ โอเคอันที่2นะครับคล้ายๆกับรอบที่แล้วคือการยืด ทั้งฝ่ามือนะครับก็คือการค่อยๆยืดแขนเหยียดตรงแล้วก็ดึงออกมาอย่างนี้ นะครับแล้วก็ค้างไว้นับ1ถึง10นะครับเนาะ3ถึง5รอบเหมือนกัน นะครับท่าที่3ก็คล้ายๆกันก็คือหงายมือขึ้นแล้วก็ ดึงนะครับวิธีการก็คือแขนเหยียดตรงนะครับอย่างเอาแบบนี้นะครับเนาะก็เหยียดให้ตรงเลยนะครับมันจะตึงตั้งแต่ ตรงนี้เลยครับยาวลงมาเลยนะครับแล้วก็ค้างไว้หน่อยนึง แบบนี้นะครับเนาะแล้วก็ท่าที่4นะครับวิธีการคือจะมีตรงนึงที่เราชอบปวดกันก็คือตรงบริเวณแถวๆนี้นะครับอันนี้กดลงไปแล้วจะเจ็บเลยนะครับจะเป็นระหว่างรอยต่อระหว่างกระดูก หัวแม่มือนะครับกับกระดูกนิ้วชี้ที่ยาวลงมาแล้วก็มาชนกันตรงนี้นะครับหาดูมันจะเป็นนูนๆขึ้นมาเป็นกระดูกนะครับถัดลงมาจากกระดูกตรงนี้จะเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่บริเวณนี้นะครับตรงนี้นะครับมัดนี้ เลยนะครับวิธีการคือเราจะกดทะแยงเข้าไปตรงบริเวณ สามเหลี่ยมตรงนี้เลย นะครับ <coughs> อันนี้เจ็บมากนะครับค่อยๆกดค่อยๆเทสดูก่อนนะครับว่ากดแล้วเจ็บไหม นะครับกดลงไปแล้วก็ ค้างไว้10วินาทีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเราก็ ค่อยๆวางนะครับ กดลงไปใหม่ทำซ้ำนะครับ จิกลงไปนะครับมันจะมีอยู่ตรงนึงจุดกดปุ๊บมันจะปวดหน่วงไปทั้งฝ่ามือเลยนะครับเนาะ นี่ครับกดแล้วก็ค้างไว้ นะครับเอาแค่พอทนได้นะครับอย่ากดจน บี้จนเจ็บนะครับเอาแค่รู้สึกว่ากดแล้วมีอาการหน่วงๆไปที่บริเวณแถวๆฝ่ามือนะครับแค่นั้นพอนะครับแล้วก็ค้างไว้ถึง10วิ แล้วก็ค่อยๆวาง โอเคนะครับเนาะ ท่าต่อมานะครับลองทำตามดูนะครับ ท่าต่อมาคือกระดูกข้อมือบริเวณสองข้างตรงอุ้งมือตรงนี้นะครับจะมี2จะเป็นมัดเล็กกับมัดใหญ่ตรงนี้นะครับจะเป็นกระดูกแหลมๆอยู่ตรงนี้2อันนะครับเนาะวิธีการคืออันนี้จะเป็นเวลาลักษณะเป็น carpal tunnel syndrome นั่นเองนะครับหรือว่าเป็น ลักษณะของพังผืดตรงนี้มันกดรัดข้อมือแล้วทำให้มีอาการชา3นิ้วนี้ นะครับเนาะแต่ว่าวิธีการคลายก็คือค่อยๆมันจะมีปุ่มกระดูกอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับค่อยๆหามันจะแหลมๆนิดนึงเขาจะแหลมๆนิดนึงอยู่นะครับ2อัน นะครับวิธีกดคือกด เจอปุ๊บกดครับกดดันขึ้น นะครับเจอแล้วก็กดแบบนี้ ย้ำ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็พักนะครับทำซ้ำอีก2รอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเราก็วางนะครับแล้วก็มาอันต่อมาก็คืออัน ด้านในตรงนิ้วโป้งตรงโคนนิ้วโป้งเรานี่แหละนะครับ เนาะจะเป็นแหลมๆอยู่2อันตรงนี้นะครับค่อยๆคลำนะครับจะเป็นแหลมๆขึ้นมา ตรงนี้แข็งๆตรงนี้เลยนะครับแล้วเราก็กดคล้ายๆกัน นะครับ แล้วก็ปล่อยกดใหม่1 2 3 4 5 7 8 9 10แบบนี้นะครับโอเคเมื่อเราคลายรอบๆเรียบร้อยนะครับอันต่อมาคือการ ค่อยๆลองดึงดูทีละข้อนะครับใช้วิธีการคือนิ้วเรานี่แหละสองข้างแบบนี้ สองนิ้วแบบนี้แล้วก็งอเข้าแบบนี้แล้วก็ใช้ตรงนี้หนีบ นะครับวิธีการหนีบคือ แบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นข้อที่ ข้อที่1ข้อที่2 3 4นะครับเราจะกด หนีบประมาณข้อที่โคนที่2นะครับข้อต่อข้อนี้ นะครับกรอบแบบนี้ปุ๊บแล้วก็ค่อยๆดึงออกแบบนี้นะครับ ดึงก็ไม่ดึงแรงนะครับไม่ดึงจนเจ็บนะครับก็แค่ดึง จนสุดนะครับก็คือการค่อยๆดึงออกมาแบบนี้นะครับ เนาะพอดึงปุ๊บก็นับ1 ถึง 10เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นการคลายข้อต่อบริเวณข้อมือแล้วก็ข้อนิ้วนะครับเนาะเป็นการคลายเอ็นรอบๆข้อมือหรือว่าข้อต่อของข้อนิ้ว นะครับนั่นเองนะครับก็คือการกดแล้วก็ดึงค้างไว้ นะครับทำซ้ำไปเรื่อยๆจนครบ แบบนี้ นะครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างนี้เลย นะครับเนาะประมาณนี้เรียบร้อยที่เหลือก็เป็นการกดคลายทั่วไปนะครับก็คือการนวด กดบีบเข้ามาอย่างนี้เฉยๆ นะครับ พอคลายกล้ามเนื้อพวกนี้เสร็จนะครับแล้วอาการถ้าอาการดีขึ้นก็ ไปท่าต่อไปได้เลยก็คือการบริหารเพิ่มเติมเมื่อกี้เราเป็นการคลายกล้ามเนื้อนะครับทีนี้มีการออกกำลังกายนิดนึงคือบริเวณลักษณะของท่านที่มีอาการปวดข้อมือเวลาที่ไปใช้งานหรือว่าเวลาที่เราเกร็งเยอะๆแล้วมันมีการเจ็บแล้วเข้ามาในข้อมือนะครับเนาะวิธีการคืออันแรกเลยคือเหมือนเป็นการออกแรงต้านตัวเองนี่แหละนะครับใช้มืออีกข้างหนึ่งต้านสมมติว่าเราจะต้องการออกกำลังกายข้างขวานะครับเราก็เอามือข้างซ้ายมาดัน นะครับจะแบบนี้ก็ได้หรือจะแบบนี้ก็ได้นะครับจากนั้นก็ใช้วิธีการคือคว่ำมือลงแบบนี้นะครับโดยใช้อีกข้างหนึ่งเป็นตัวต้านนะครับแบบนี้ แล้วก็ออกแรงนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วเราก็ ผ่อนนะครับพลิกใหม่ก็คือเป็นใช้ข้างนี้ดึงลงอย่างนี้นะครับก็คือแบบนี้ ต้านแรงโดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์ก็ได้นะครับก็คือใช้มือเรานี่แหละออกแรง แบบนี้ แล้วก็10แบบนี้เหมือนต้านกันออกแรงต้านกันสองข้างนะครับข้างนี้เป็นตัวออกแรงแล้วตอนนี้เป็นตัวฟิกไว้นะครับแบบนี้แล้วก็ดันกด10 วินาทีแล้วก็ผ่อน นะครับทำซ้ำ ประมาณ 5-10 ครั้งนะครับทำทุกวันมันจะเป็นการเพิ่มความมั่นคงของข้อมือได้อีกวิธีหนึ่งนะครับนอกนั้นก็ถ้าใครมีดัมเบลหรือว่ามียางยืดก็ใช้เป็นดัมยางยืดก็ได้นะครับดึงเข้าดึงออกข้อมือนะครับเนาะอันที่เหลือก็จะเป็นทั่วไปนะครับก็คือการนวดบริเวณกล้ามเนื้อแขนนะครับเวลาการกดจุดนะครับหรือว่าการกดกล้ามเนื้อพวกนี้นะครับสัมพันธ์กับข้อศอกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเหมือนกันนะครับถ้าจะคล้ายๆกันเนาะอันแรกเลยคือกดตรงนี้นะครับ โคนนิ้วโป้งตรงนี้เลยครับตรงหลังตรงนี้เลย จะเป็นแหลมๆอันนี้จะเป็นกระดูกอันบนกับอันล่างชนกันแบบนี้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้แล้วก็สามเหลี่ยมกดลงไป10 วิ แล้วก็ปล่อย นะครับกดแล้วก็ปล่อยนะครับอันต่อมาคือค่อยๆใช้3นิ้วเราก็ได้นะครับค่อยๆกดลงไปแบบนี้เรื่อยๆไล่ขึ้นไล่ลง แบบนี้นะครับเป็นการคลายกล้ามเนื้อแขนนะครับแล้วก็ด้านในก็กดมันจะเป็นกระดูก2ท่อนท่อนนี้กับท่อนนี้นะครับวิธีการคือค่อยๆกดตรงกลางนะครับ ค่อยๆกดไล่ขึ้นมานะครับ แบบนี้ โอเคนะครับประมาณนี้เนาะถ้าไทยมียานวดก็เป็นการใช้การคลึง การรีดแบบนี้ นะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับนอกนั้นก็จะเป็นการประคบด้วยความร้อนแล้วก็เย็นนะครับอันนี้เป็นการดูแลเบื้องต้นที่เราเอามาฝากกันวันนี้นะครับเนาะเหนือสิ่งอื่นใดคือช่วงที่มีการบาดเจ็บมากๆนะครับให้หลีกเลี่ยง ลักษณะกิจกรรมที่ต้องกระแทกนะครับเช่นท่านไหนที่ทำกับข้าวหรือว่าทำอาหารเป็นกิจลักษณะอย่างเงี้ยนะครับเช่นการจับกระทะแล้วทำแบบเนี้ย นะครับที่มีการ แบบนี้เรื่อยๆนะครับหรือว่าท่านไหนที่ยังไม่มีอาการก็เป็นการ ยืดบริหารนะครับเนาะเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้มีการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับหรือท่านไหนที่มีการบาดเจ็บเกิดขึ้นแล้วก็เป็นการบริหารเพื่อลดอาการปวดแล้วก็เพิ่มความแข็งแรงเพิ่มความมั่นคงให้กับบริเวณข้อมือข้อศอกพวกนี้นะครับก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอาการ ปวดกลับมาเป็นซ้ำได้อีกนะครับนอกนั้นก็จะเป็นการแช่น้ำเย็นน้ำอุ่นอะไรพวกนี้ร่วมด้วยนะครับถ้าทำแล้วเบื้องต้น อาการมันดีขึ้นก็ลองบริหารต่อไปอีกสักพักนึงหรืออาจจะเป็น advance ขึ้นด้วยการไปเล่นออกกำลังกายอย่างอื่นเช่นการถือดัมเบลนะครับกระดกข้อมือขึ้นลงหมุนซ้ายหมุนขวานะครับพวกนี้เนาะแล้วก็เป็นการใช้ยางยืดบริหารข้อมือนะครับจะมีอันเล็กๆที่อยู่ในตามห้างร้านต่างๆนะครับที่เป็นการเหมือนคล้ายๆกับ hand grip ครับจะเป็นตัวบีบ นะครับเนาะจะมีอยู่ถ้าไม่มีก็เป็นหนีบลูกบอลหรือไม่ก็เป็นใช้ขวดน้ำเรานี่แหละครับบีบก็ได้นะครับถ้าเราหาอุปกรณ์ไม่เจอง่ายๆนะครับทำได้ขอแค่มีการ action เรื่องของการออกแรงแขนนั่นเองนะครับก็ทำให้ช่วยเรื่องของการ เพิ่มความแข็งแรงให้กับข้อมือแล้วก็มือแล้วนะครับก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดอาการปวดซ้ำได้อีกนะครับผมเนาะก็วันนี้ที่เรามาฝากกันก็จะประมาณนี้นะครับท่านไหนและที่ลองทำแล้วเป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์นะครับมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมสวัสดีครับ
หากท่านชื่นชอบวิธีการไลฟ์สอนรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตแบบนี้สามารถกดไลค์กดติดตามพวกเราได้ใน Facebook Fanpage บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูกนะครับและอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องของพวกเราด้วยนะครับชื่อเดียวกันเลยส่วนถ้าท่านสนใจอยากจะปรึกษาปัญหาสุขภาพสามารถไลน์เข้ามาได้ที่ Line OA ของเรานะครับ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic ครับ @bunditclinic ครับส่วนถ้าท่านต้องการรักษาแบบกายภาพบำบัดสามารถโทรมาได้ที่หมายเลข 0853699977 0853699977 สามารถนัดหมายจองคิวล่วงหน้าได้กับบัณฑิตกายภาพบำบัดทั้ง2สาขานะครับแล้วพบกันไลฟ์หน้าสวัสดีครับ